ตั้งใจทำงานนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะได้ไปเที่ยวเรืออะไรคะเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะคะภาพฝันภาพฝัน นี่ MC ฝันว่า ทุกคนจะได้ไปเที่ยวในเรือด้วยกันนะคะ ฝันเลยนะคะว่าเนี่ยทุกคนจะนั่งอยู่บนดาดฟ้าเรือด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีเงินรางวัลค่ะ รวมแล้วมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทโอ้ย
โอ้ย
เราแค่อะไรคะตั้งใจทำงานค่ะ 1 ปี
เบิกก่อนได้ไหม
คะ
เบิกก่อนได้ปะ
เบิกก่อนได้ไหมก็นะคะ แต่ถ้าทำงานวันนี้รอเบิกไปได้เลยค่ะ แน่นอน แต่ถ้าวันนี้ตัดสินใจนะคะ 3 ล้านรออยู่ แต่ถ้าวันนี้ไม่ตัดสินใจนะคะ <laughs> แล้วตัดสินใจยังคะ ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ
นั้นเรามาฟังกันเลยค่ะว่า GIP นะคะ หรือเงินรางวัลสำหรับปีนี้นะคะ ที่ Amway จะครบรอบ 30 ปีเนี่ย มีอะไรให้เราบ้าง พร้อมยังคะ
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณชินภัทร วรานนท์จิรโชติค่ะ
ครับชินภัทร วรานนท์จิตรโชติครับ ผู้เบิกจ่ายก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับนักธุรกิจ Amway ระดับมรกตวาฮีเพชรครับ คุณจิรพรครับไม่ใช่คุณ